แต่ฉันรู้สึกได้นะว่าไม่ใช่คนอะ
ไม่ใช่คน งั้น ผีเหรอ
เฮ้ย ใครอะเอางี้ละกัน ถ้าคุณรู้ฉันเขียนอะไรบนกระจก คุณจะขออะไรจากฉันก็ได้
ก็ตอวียังไงล่ะ
นี่คุณอยู่ในห้องฉันใช่ไหม ทุกเช้านะ ก่อนที่ฉันจะออกจากบ้านอะมันจะมีรองเท้าผู้ชายมาวางไว้อยู่หน้าห้องฉัน
รองเท้าผู้ชายงั้นเหรอ
ใช่ แต่ฉันก็เอาไปทิ้งนะ แต่พอวันต่อมามันก็มีรองเท้าคู่ใหม่เข้ามาอีกอะ เอ๊ะ รองเท้าใครอะ
เอาไปทิ้งทำไม ผมหวังดีกับคุณอยู่นะ ถ้าคนอื่นเห็นรองเท้าผู้ชายหน้าห้อง เขาจะได้ไม่กลับมาทำอะไรคุณไง
มันไม่ใช่ผี มันคือโรคจิต ตั้งแต่ที่แกย้ายเข้ามาเนี่ย แกเคยเช็คห้องหรือยังว่ามีกล้องหรือเปล่า
ก็ไม่เคยนะ แต่ไม่ว่าฉันจะไปที่ไหน มันก็รู้หมดเลยนะ
เอางี้ แกได้อัพรูปหรือว่าเช็คอินหรือเปล่า อ๋อ แล้วช่วงเนี้ยได้ add friend ใหม่ๆเข้ามาปะ
ถ้าเรื่องอัพรูปอ่ะ ฉันก็อัพปกติเลยนะ แต่ถ้าเรื่อง add friend เหรอ อ๋อ ใช่ เซลล์ขายรถคนนั้น วันนั้นอ่ะเขาท่าทางแปลกๆด้วยอ่ะ
ผมไม่เป็นคนใช้
ทำไรอ่ะ
ถ้ามีเรื่องอะไรให้ผมเราใช้บอกผมได้เลยนะครับ
ก่อนวันรับรถเนี่ย เขาเป็นคนจัดการทุกอย่างให้ใช่ไหม
ใช่
มันแอบใส่ GPS ไว้ในรถแก ไม่ว่าแกจะไปไหน มันก็รู้หมด
แต่เดี๋ยวนะ ฉันจอดรถไว้ใต้ตึกอ่ะ เขาจะรู้เลขที่ห้องฉันได้ไง
วิธีเช็คว่าแกอยู่ห้องไหนเนี่ยมันง่ายมาก แค่ไปเช็คพัสดุที่อยู่ใต้ตึก หรือว่าจะเดินตามแกขึ้นมาก็ได้นี่
ฮะ เจอโรคจิตตามอยู่เหรอเนี่ย
ฉันว่าเรารีบหากล้องแล้วแจ้งความกันเถอะ